อ่าวันนี้ก็ ทำสปริงเกอร์ใหม่นะครับ ในสวนชวนชม นะครับนะ ไอ้ที่ ใช้นะครับก็จะเป็น อ่าตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะ ที่ผมใช้นะครับ ซื้อมาจาก อ่า Lazada นะครับ กับ Shopee จะไม่ได้นะครับแถวๆนี้แหละ นะครับ อ๋อก็ ลองใช้ดูนะครับ ก็ผมว่ามัน มันกระจายน้อยนะ ผมว่านะครับ คือไม่ค่อย work แต่ว่าถ้าไปใช้ตัว อ่าปลูกต้นไม้ก็น่าจะ work นะ จริงๆผมอยากได้กระจายมานะครับ มันไม่ถึงฝั่งขวามือผมเลยนะครับ ที่แรกก็เข้าใจว่ามันเป็นที่ความแรงน้ำนะครับ อันนี้ผมใช้หกตัวนะครับ กับน้ำ น้ำประปาหมู่บ้านนะครับ แต่ว่ามาเปลี่ยนใช้เป็นปั๊มลมนะครับ ที่น้ำมันแรงๆมากๆก็เหมือนเดิมนะ นะครับ ก็ ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะครับ ก็ตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้นะครับที่ใช้ อาจจะผมจับกล้องมือหนึ่งมันเลย อ่าตัวนี้นะครับที่ผมใช้นะ ไม่ ก็น่าจะได้ถอดออกนะครับ <laughs> แต่ว่าก็ทากาวแล้วด้วยนะครับ น่าจะได้ตัดทิ้งเลย นะครับ เสียดายนะครับ ตอนแรกก็มั่นใจว่า โอ้ เห็นในวิดีโอนะครับ น่าจะกระจายไปทั่วนะครับ แต่พอมาใช้จริงก็ เออ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็มันก็ไม่ได้กระจายทั่วเท่าไหร่นะ ที่สเปคเขาเขียนไว้สามเมตรนะครับ แต่ว่าพอมาใช้จริงมันรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อย work นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนไปใช้ตัวนี้นะครับ ที่เคยใช้ประจำนะครับ อ่า ตัวนี้นะ เดี๋ยว อ่า เนี่ยนะครับ ที่ ที่ ที่เคยใช้อยู่ประจำนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ว่า มันจะต่างกันไหมนะครับ อันนี้ผม ลองทั้งน้ำประปาแล้วก็น้ำ อ่า ไดน้ำปั๊มอัตโนมัติแล้วนะ ที่มันแรงๆนะครับ ผลที่ได้ก็เท่าๆกันนะครับ อ่า ก็เลยจะตัดสินใจเปลี่ยนละนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ใช้กับพวก อ่า ต้นไม้ ที่เราปลูกในสวนดีกว่า นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะ โอเค รอบหน้าคงไม่ทากาวแล้วนะครับ <laughs> เสียดายนะครับ อันนี้ทากาวไปแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวผม เปลี่ยนตัว สปริงเกอร์ก่อน ละกัน นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆ นะครับ ที่กำลังคิดจะซื้อมาใช้ก็ลองดูนะครับ ไม่ใช่มันไม่ดีนะ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับผมนะครับ อันนี้คือผมต้องการให้มันกระจายมากกว่านี้ด้วยความแรงของน้ำเท่านี้นะครับ อ่า อ่า ก็มันถ้าเราไปใช้ที่อื่น เช่น อย่างที่ผมบอกใช้ปลูกต้นไม้ในสวนอะไรแบบเนี้ย มันน่าจะเหมาะเพราะมันกระจายน้ำไม่ค่อยมากนะครับ แล้วก็มันปรับทิศทางซ้ายขวาได้ด้วยนะ นะครับ อ่า น่าจะเหมาะมากกว่านะครับ กับการที่เรามาใช้กับพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวสปริงเกอร์ละ ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดติดตาม ช่องเกษตรเอาไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ครับผม ตอนนี้ผมก็ เปลี่ยนหัวสปริงเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า อ่าเป็นตัวที่ผมบอกนะครับ น้ำเหมือนเดิมนะครับ ดูความแรงครับคนละเรื่องเลย <laughs> นะครับดูการกระจายครับทั่วพื้นที่เลยนะครับ อ่าแต่ว่าอ่าบริเวณตรงกลางมันก็จะ อ่า มันก็จะคล้ายๆกับว่ามันมันมันแรงจนออกมาขอบนะครับแต่ว่าอันนี้ผมติดสปริงเกอร์ทีนะครับประมาณ อ่าเมตรห้าสิบนะครับก็ช่วยแก้ปัญหานี้ได้นะครับอ่ามันก็จะ โดนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันมีตัวอื่นพุ่งมานะครับคนละเรื่องเลยนะครับผม อ่าหัวสปริงเกอร์นะอันนี้จะแบบกระจายทั่วถึงนะครับ อ่าแบบที่ ที่ผมต้องการนะครับผมต้องการกระจายแบบนี้นะครับก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับใครอยากได้ ให้มันกระจายทั่วถึงหรือว่า อยากได้ให้มันอยู่แค่รอบๆต้นนะครับ อ่าก็เลือกให้ถูกแล้วกันนะครับ อ่าว่า จะเลือกแบบไหนนะครับอืม ตัวเล็กนี่ดีมากเลยนะตัวเล็กสุดด้านเนี้ยนะครับเห็นไหมมันกระจายแล้วมันเป็นฝอยด้วยนะครับเดี๋ยวผมคงจะไปซื้อตัวเล็กมาใส่ นะครับอันนี้ มันกว้างไปนิดนึงนะครับผม อ่าน้ำแรงเท่ากันกับเมื่อกี้เลยนะก๊อกเดียวกันนะครับที่เดียวกัน ครับแต่ว่าดูดิ ต่างกันเยอะนะครับ การกระจายของน้ำก็ เลือกให้ถูกแล้วกันนะครับว่า เราอยากใช้งานแบบไหน นะครับให้เหมาะกับพื้นที่ของเรานะครับ จะได้ไม่พลาดเหมือนผมนะครับ <laughs> อ่าโอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณครับ